กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้นะคะ จะไปติดตามข่าวภูมิภาคยามเช้ากันค่ะ
เช้าแรกของการทำงานมาเริ่มกันด้วยความสนุกสนานกับการแสดงลิเกที่นับวันจะหาชมกันได้ยาก โดยที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองบางมูลนากจังหวัดพิจิตรมีการจัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์ สืบสานการแสดงตำนานลิเกไทย ซึ่งมีคณะลิเกในพื้นที่จังหวัดพิจิตรกว่า 40 คณะ ร่วมกันวาดลวดลายทั้งร้องทั้งรำอย่างตระการตา ประชันกัน 2 เวทีใหญ่ และจะเปิดการแสดงอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้การจัดแสดงลิเกครั้งนี้ก็เพื่ออนุรักษ์เผยแพร่และส่งเสริม เพราะเป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่น ปัจจุบันมีเพียง 5 จังหวัดที่ยังมีคณะลิเกแสดง คือจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และนครราชสีมา จึงต้องเร่งสนับสนุนส่งเสริมลิเกให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป ต่อด้วยที่จังหวัดลพบุรี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ เชิญชวนนักท่องเที่ยวเยี่ยมชมสัมผัสกับฝูงผีเสื้อที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ เนื่องจากช่วงนี้แต่ละจุดมีผีเสื้อมากกว่า 100 ชนิดนับพันตัว สร้างความสวยงามและเพลิดเพลินตา โดยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปพัก โดยเฉพาะผู้ที่จะกางเต็นท์นอน ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า ทางอุทยานจะได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้ และจะได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษ ที่จังหวัดสตูลเปิดงานวันเต่าโลก 2015 ณ ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดอำเภอละงู ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งของที่ระลึกและจัดซุ้มงานเต่าโลก การให้อาหารเต่า จำหน่ายอาหาร และการแสดงของวงดนตรีที่สร้างความครื้นเครงสนุกสนานทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งประชาชนต่างพาบุตรหลานไปเที่ยวงานวันเต่าโลก เพื่อให้เด็กได้ไปศึกษาหาความรู้ และมีการทำบุญด้วยการให้อาหารเต่าเพื่อหารายได้เป็นทุนค่าอาหารเต่าด้วย ส่วนที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำเทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย นักปั่นจักรยานจากชมรมนักปั่นจักรยานในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา และจังหวัดอื่นๆ กว่า 500 คน ในโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพสามเหลี่ยมทองคำครั้งที่ 3 ภายใต้สโลแกนปั่นชิวๆชมวิวริมแม่น้ำโขง ซึมซับวัฒนธรรม 4 แผ่นดิน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางโบราณสถานและธรรมชาติ ซึมซับวัฒนธรรมท้องถิ่น และยังเป็นการออกกำลังกายรวมถึงท่องเที่ยว ด้วยการปั่นจักรยานลดมลพิษทางอากาศรักษาสิ่งแวดล้อม ประชาชนจำนวนมากต่างพาการเลือกซื้อลิ้นจี่ที่เจ้าของสวนในจังหวัดเชียงรายนำไปวางจำหน่ายที่ตลาดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรสามแยกดอยทองจังหวัดเชียงรายสถานที่จัดงานวันสับปะรดนางแลภูแลลิ้นจี่และของดีเมืองเชียงรายประจำปี 2558 ภายใต้ชื่อตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยงานจะจัดถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ ปิดท้ายกันที่จังหวัดน่านชมรมไทยซิกอุปถัมภ์มอบอาคารเรียนอเนกประสงค์พร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับโรงเรียนบ้านผักเฮือกตำบลบ่อเกลือจังหวัดน่านซึ่งทางชมรมได้ร่วมกันตั้งโครงการช่วยเหลือเยาวชนผู้ด้อยโอกาสการศึกษาในถิ่นทุรกันดารที่ขาดสถานที่เรียนและอุปกรณ์การศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนสมุดปากกาดินสอและรองเท้าให้แก่เด็กนักเรียนและยังร่วมกันปลูกต้นเต๋าพืชเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วย